สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องไปนะครับ ปราสาทอำเภอปรางค์กู่ครับ ในการเดินทางครั้งนี้ครับใช้เวลา 20 นาที ประมาณ 15 กิโลนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ฮอดปตท.อำเภอปรางค์กู่แล้วครับ เดี๋ยวแวะ กินกาแฟก่อนครับข้าวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ รสเย็นหวานปกติแก้วหนึ่ง หลังจากเราพักทานกาแฟนะครับ เรียบร้อย เราก็มาหอดหน้างานนะครับ ตอนนี้รถมาจอดแล้วก็หอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมมาหอดหน้างานแล้วครับ นี่ครับ คุณ เป็น3 คำถึง3ครับ ที่เขามองเห็นอยู่ข้างหน้านั่นครับ ก็คือ ปราสาท อำเภอปรางค์กู่นั่นเองครับ นี่เป็นมุมข้างๆนะครับข้างสระน้ำ ที่เรามองไปนั่นคือปราสาทปรางค์กู่ครับ เป็นปราสาทขอมนะครับ ที่ เป็นมีชื่อเสียงโด่งดังที่กำเนิด เป็นอำเภอปรางค์กู่หรือปราสาทปรางค์กู่นั่นเองครับ
ตั้ง
ประกันสังคม
ใจ เฮา
จังหวัด Sisaket ครับ
ว่า
ระหว่างภายในงานครับมีจัดนิทรรศการครับ
โอ้ยน้อสีนาเอ้ยกันเป็นเกิดเป็นลูกอาทิตย์ก็ให้หัวใส่สาร
หลายครับแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามเลยครับ
กันเป็นเกิดเป็นลูกอาจารย์ก็ให้หัวใส่ซอย กันเป็นเจ้าโตน้อยๆก็ให้หูเขียนหนังสือเด้อผู้ดีเอ้ย
นี่เป็นที่เห็นอยู่นี่เป็นปราสาทปรางค์กูนะครับ
เอ้ยคนงาม
ยินดีต้อนรับนะครับ
เสียดายเด้ลูกอาทิตย์บ่ฮู้อ่าน
เกียรติสโกนะครับ ตัวสถานตำนาน ชาติพันธุ์กุยนะครับ
ลูกอาจารย์เด
ตรง้นี้มีหลายครับมีกูมี
บ่ฮู้เขียน
เยอะนะครับมีลาวนะครับ
เป็นเสมียนการเรียนก็บ่เคยคนงา
โอ้ย น้องหล้าเอ้ย
มีการแต่งชุติภัณฑ์นะครับ เป็นชุดเผ่านะครับ ที่สวยงามนะครับ เป็นผ้าไหมโดยตรงเลยครับ
สั่งบ่แขวนคอรัก สั่งบ่ตัดคอตาย บ่อนดินทรายเนาะ ตื่นตื่นน้องหล้าเอ้ย
นี่เป็นปราสาทปรางค์กู่นะครับ ที่กลางคืนจะมีการแสดงนะครับ เต็มรูปแบบครับ แสงสีเสียงครับ
บาดบ่มีผู้ดีเอ่ย
สวยงามมากครับ นี่คือปราสาทปรางค์กู่นะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ อยู่ที่อำเภอปรางค์กู่ จังหวัด Sisaket ครับ มีการละเล่นนะครับ กลางวันก็มีการละเล่นของแต่ละองค์การบริหารส่วนตำบล อำเภอ สวยงามมากนะครับ เมื่อเช้าได้เปิดงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ มาเบิ่งการแสดงนะครับ นิทรรศการของปราสาทปรางค์กู่แบบเต็มรูปแบบครับ มื้อเช้านี้ก็มีการเซ่นไหว้นะครับ ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 บุญประเพณีนะครับ ของปราสาทปรางค์กู่ครับ อันนี้เป็นดงกวยนะครับ เป็นภาษาไทย ภาษาลาวเอิ้นว่าเฮือนคนนะครับ ภาษากุยก็คือเป็นภาษาเผ่ากุยนะครับ นี่ครับ เป็นสมัยแต่ก่อนครับ ของดีนะครับ ของอำเภอปรางค์กู่ก็คือหมากตาลหอมครับ นี่ตาลหวานนะครับ ลูกตาลหวานนะครับ นี่ครับ คืนนี้ชมนิทรรศการนะครับ แสงสีเสียงเต็มรูปแบบครับ ที่ปราสาทอำเภอปรางค์กู่ครับ สวยงามเลยครับ เป็นประเพณีของพี่น้องชาวอำเภอปรางค์กู่เฮาครับ ในงานนะครับ จะมีพี่น้องเว้า เขาเรียกว่าเป็นภาษากุยนะครับ หรือภาษาส่วยนะครับ ซึ่งเป็นอีกเผ่าหนึ่งนะครับ ในสี่เผ่าในจังหวัด Sisaket เองครับ น่ารักแฮงครับภาษานี้ครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานทุกท่าน และก็เจ้าของสถานที่นะครับ ที่ให้เพจอีสานบ้านหนองผึ้ง ช่องอีสานบ้านหนองผึ้งได้ถ่ายทำในครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณครับ